วิธีแก้ไขนะคะ เมื่อเจอหนุ่มลามกไม่น่ารัก หรือว่าหนุ่มที่ดูถูกเรา ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องเข้าใจว่าคนอื่นนะคะ เป็นปัจจัยภายนอกที่เราไม่สามารถควบคุมได้เนาะ แต่ทีเนี้ยเมื่อเราเจอคนไม่น่ารักแบบนี้ค่ะ วิธีการหรือสิ่งที่เราพอจะทำได้ก็คือตัวเราเองนะคะ นั่นก็คือ ignore หรือเพิกเฉยค่ะ ไม่ยุ่ง เพราะว่าสิ่งใดก็ตามที่เราไม่ยุ่งเกี่ยว ไม่นึกถึงมัน ก็เท่ากับว่าตัวเราอะค่ะ ไม่ได้คิดถึงไม่ได้โฟกัสถึงมัน สิ่งนั้นนะคะก็จะค่อยๆหายไป ให้รู้สึกเหมือนสิ่งนี้ไม่มีน้ำหนัก หรือผู้คนเหล่านี้ค่ะ ไม่ได้มีน้ำหนัก ไม่ได้มีความสำคัญกับเราเลย แล้วธรรมชาติของการไม่โฟกัสถึงมันนะคะ เราก็จะไม่เห็นมัน แล้วมันก็จะค่อยๆหายไป หรือหากเจอว่าคนคนนี้ค่ะ รู้สึกดูถูกเรา มีอคติต่อเรา หรือว่ามีทิศทางในการคุยที่ไม่น่ารักกับเราอะค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปพยายามพิสูจน์ว่าฉันเป็นคนดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเริ่มต้นด้วยทัศนคติแบบนั้นอยู่แล้วอะค่ะ หลีกเลี่ยงเลยดีกว่า แล้วก็มุ่งโฟกัสไปยังคนที่เราต้องการ คนที่เข้าใจ คนที่ใจดี คนที่ให้เกียรติเรา ครูตาลและเพื่อนๆเองที่เจอคู่ในนี้ค่ะ ก็ไม่ใช่ว่าพวกเราไม่เจอคนไม่ดีแบบนี้นะคะ ก็มีมาบ้างเหมือนกัน แต่เราไม่สนใจค่ะ เราไม่ให้น้ำหนัก ไม่ให้ความสำคัญกับพวกเขา แล้วก็โฟกัสในสิ่งที่เราต้องการค่ะ